โอเค เริ่มกันแล้วนะคะวันนี้เรามี เทคนิคขั้นตอนนะครับการทำสปาอัลมอนด์ออยล์นั่นเองนะจ๊ะก็เอามาฝากกันนะครับเทคนิคขั้นตอนการทำนะครับรายละเอียดครบนะจ๊ะก็ไปดูนางแบบก่อนนะครับปลายผมแห้งชี้ฟูนะครับสามารถทำได้บ่อยนะครับหรือทุกอาทิตย์ยังได้เลยนะครับเป็นอีกหนึ่งคอร์สที่แนะนำกับช่างเสริมสวยนะคะเอาลงคอร์สเพิ่มนะจ๊ะก็ลองไปดูวิธีการทำนะครับว่า ง่ายแค่ไหนนะคะ เรามาดูกันที่สภาพผมนางแบบก่อนนะครับอันนี้จริงๆสภาพน่าจะตรงกับหลายๆท่านนะครับที่มีปัญหาผมแห้งชี้ฟูผมเรียงเส้นกันไม่สวยนั่นเองนะครับ ผมที่แห้งๆทำเสร็จแล้วออกมาโอ้โหได้ผลทันทีนะครับก็สภาพปลายชี้ฟูฟุ้งพวกนี้เอาอยู่นะครับสปาอัลมอนด์ออยล์นะครับเริ่มจาก สระผมก่อนนะครับ2รอบด้วยแชมพูฟีเซียคาโมไมล์นะคะตัวนี้ก็อย่างที่บอกว่าสารสกัดจากดอกคาโมไมล์ใช่ไหมมันก็จะช่วยถนอมสีผมนั่นเองนะคะก็คือสีไม่ fade ซีดจางไปมากกว่าเดิมจากที่ fade มาแล้วอะไรอย่างนี้นะครับก็ ช่วยควบคุมความมันด้วยปกติสาวๆนะคะไม่สระผม3วันผมเหนียวแล้วนะคะแต่ว่าตัวฟีเซียคาโมไมล์นะคะช่วยควบคุม ลิ้นพันกัน ช่วยควบคุมความมันนะครับอยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยนะครับเพราะฉะนั้นเป็นแชมพูที่เบาแล้วก็ทำความสะอาดได้หมดจริงๆ โอเคนะครับหลังจากที่สระเสร็จแล้ว2รอบนะครับแล้วก็ซับผมให้หมาดนะครับทีนี้เราต้องมาผสมสูตรสปาอัลมอนด์ออยล์นั่นเองนะครับก็ใช้ตัวมาร์คฟีเซียนะฮะกับตัวมาร์คเคลาโทนนะครับเพื่อเพิ่มประกายสีให้นางแบบด้วยนะครับมาร์คตัวเคลาโทนนะคะวันนี้เราใช้เป็นสูตร Purple Rain นะครับก็ ตัวนี้นะ เคลาโทนนะคะตัวนี้ก็เพิ่มประกายสีให้ได้ด้วยนะครับใช้ตัว Purple Rain ผสมกับมาร์คฟีเซียนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ Yellow Diamond Serum นะครับ1หลอดนะครับผสมให้เข้ากันนะครับหลังจากนั้นแบ่งผมครึ่งๆไปเลยนะคะช่วงท้ายทอยในสุดแล้วก็ใส่สปาอัลมอนด์ออยล์แล้วก็ผสมตัวเคลาโทนเพื่อเพิ่มประกายสีนะครับสำหรับอีกชั้นหนึ่งเราจะเอาสูตร original เลยก็คือใช้ตัว มาร์คฟีเซียนะคะผสมกับตัว Yellow Diamond Serum นะครับอันนี้ก็เน้นความเงางามนะฮะก็ให้นางแบบดูมีประกายสีนะครับแล้วก็ นุ่มเงางามนะครับด้วยสูตรตัวสปาอัลมอนด์ออยล์2สูตรนี้นะครับ แบ่งผมเสร็จแล้วนะครับตีสปาให้ทั่วทุกช่อ จากนั้นเป่าไดร์ให้แห้งนะคะแล้วก็ หนีบร้อนนะคะความร้อนที่ใช้คือระดับความร้อนนั้น 140 ถึง 160 อย่าเกินนี้นะครับ มันเป็นอุณหภูมิที่เราคุมไว้ว่ามันจะเป็นการผลักดันทรีทเมนต์เข้าไปสู่เส้นผมโดยตรงนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นนุ่มการันตีแน่นอนนะคะความเงางามบังเกิดประมาณนี้นะคะก็หนีบให้ทั่วนะคะ หนีบเสร็จแล้วนะครับก็พักให้ผมเย็นก่อนนะครับจากนั้นไปล้างน้ำสะอาดออกไปล้างน้ำเปล่าออกนะครับแล้วก็ มาเซตทรงนะครับล้างเสร็จก่อนเป่าไดร์เซตทรงเราก็ใส่ตัว Hair Oil นะครับในคอลเลคชันของฟีเซียนั่นเองนะครับตัวนี้ก็ปกป้องความร้อนนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรครอบคลุมทุกอย่างที่เราทำมาทั้งหมดนะครับเขาก็จะมีเหมือนฟิล์มบางๆปกป้องทุกอย่างที่เราทำทรีทเมนต์มาทั้งหมดนะครับแล้วก็ช่วยเพิ่มความเงางามนั่นเองนะคะก็ใส่ฟีเซีย Hair Oil ก่อนนะครับแล้วก็เซตทรงให้นางแบบได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับอันดับแรกเลยเราก็จะเห็นในเรื่องของความเงางามนะครับแล้วก็ ประกายสีที่มันมีความหม่นมากขึ้นเพราะพื้นนางแบบติดส้มใช่ไหมเราใส่ม่วงไปก็จะมีความหม่นมากขึ้นนั่นเองนะครับก็เป็นการเพิ่มประกายสีโดยการใช้ทรีทเมนต์นะครับในสูตรสปาอัลมอนด์ออยล์นะครับและที่สำคัญนะครับความนุ่มความเงาของนางแบบการันตีได้เลยว่าอยู่ได้10สระนะครับก็ประมาณเดือนหนึ่งนะครับแต่ว่าในชุดสปาอัลมอนด์ออยล์เนี้ยสามารถทำได้บ่อยนะครับ ถ้าเราต้องการบำรุงที่มัน นอกเหนือจากการสระแล้วก็หมักทรีทเมนต์นะครับอยากบำรุงที่มันล้ำกว่าแล้วก็ได้ประสิทธิภาพที่เห็นผลกว่านะครับก็แนะนำเป็นสูตรสปาอัลมอนด์ออยล์นะครับขั้นตอนง่ายๆเทคนิคง่ายๆแต่ว่าผลลัพธ์ออกมาโอ้โหรับประกันแน่นอนว่านุ่มตรงเงางามสุดๆเลยนะครับ